สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาเก็บเห็ด
มาเก็บเห็ดค่ะ
เห็ดผึ้งใหญ่นะคะเนี่ย
เห็ดผึ้งใหญ่
เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลายค่ะ ใหญ่มาก
ใหญ่มาก เร็วๆ เยอะมากเลยนะ เร็วนะ <laughs> ดูเยอะเยอะมากเลย
อันนี้เราต้องตัดนะคะ ตัดให้โคนมันเอาไว้ อย่างใหญ่เลย
โอ้ นี่อีก โอ้ เยอะมากเลย
สะออนนี่ละ
หันสะออนเลย
สะออนนี่ละ
นู่น ใครไปเหยียบ
ใครมาเหยียบมันทิ้งอ่ะ ใครมา พี่ ใครไปทำมันทิ้งเนี่ย
โอ้ มันหัก
มันไม่หักหรอกเนี่ย มีคนมาเก็บทิ้งอะเนี่ย ไม่มีคนกินหรอก เนี่ยเขาเก็บทิ้งอะเนี่ย นี่มันเห็ดลายนะเนี่ย เนี่ยเห็ดนี้แหละเขาบอกอร่อยพี่พร
เออ นี่เห็ดนี่แหละอร่อย
เห็ดขาลาย เขาเรียกเห็ดขาลายอันนี้
เออ นี่แหละ นี่แหละ เห็ดใหญ่
มันยังไม่บานมากอะเนี่ย ถ้าบานมากมัน
อ้าว ทำไมไม่ถอนมา
ไม่ถอน หนูจะเอาให้มัน
นู่นกำลังตูมนะ
กำลังตูม โอ้ย บองของกระดงนะ
นะ
ของกระดงเจ้านะ
โอ้
ข้างในเยอะแยะเลย
รุเต้ารุรุ เขมร เขมรบุก เขมร เขมรบุกเห็ด
เขมรบุก โอ้ย เขมรบุกเลยเนี่ย โอ้ย บองเจ้านะ
โอ้โห เยอะมากเลย
สะออนดิ
โอ้ ดูนี่
โอ้ย
โผล่ใหญ่เลยนัดแล้วแล้ว
อันนี้นะเห็ด อันนี้เห็ดผึ้งใหญ่นะคะ
เห็ดผึ้งใหญ่
ผึ้งใหญ่เมื่อกี้นะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งใหญ่เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นเห็ดขาลาย เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ย บองเจอแล้วครับ อันนี้เห็ดผึ้งใหญ่ ไม่ใช่เห็ดขาลาย
อันนี้เห็ดน้อย
ไหน
นี่เห็ดผึ้งใหญ่นี่
อันนี้เห็ดผึ้งน้อย อันนี้ อันนั้นเห็ดผึ้งใหญ่ที่อยู่ใต้ที่อะ
ใหญ่มากเลย วู้ เยอะมาก วู้ สนุกเลย
อายุเฮา
<laughs> อะไร
โอน
โอนเห็ด
โอนเห็ดดุบองเขาบุกบองติด
วู้ วู้ ไป เก็บ
อายุโก มันก็ไอ้แค่สองเอาได้อยู่นี่ มาเด้อ ใครอยากเก็บเห็ด
มา มา มาเก็บเห็ดกัน
มาเก็บเห็ดเยอะแยะเลยเนี่ย
ใครอยากมา มาตามมา
บอง มือบองเดินไปตรงนี้เต็มจะหมดจ้ะ
ฮะ
พาไปทีละซี่ทีละซี่
โอ้
บานบาน
โอ้ย อันนี้ไม่เอาหรอก
อันนี้มันเล็กเกินบานแล้วพี่ มันไม่อร่อยหรอกอันนี้ ดูว่ามันจะบาน
นี่มันเห็ดเหลือง
เห็ดเหลือง
นัดนี่ นัด โอ้ เยอะแล้วนี่ อันนี้เห็ดเหลือง อันนี้เห็ดเหลืองนะนัด
เออ เห็ดเหลือง โอ้ ตรงนี้มันก็มีที่เยอะ เนี่ยมันออกเยอะเลยตรงเนี้ย บอง
ฮะ
ดูด้วย บางทีมันจะออกมา
นู่นนู่น ตรงนู้นด้วยนั่นน่ะ นู่น
บางทีอันเล็กๆ นะพี่มองไม่เห็นนะ
อันนี้มันเห็ดเหลือง
ตุ้มๆ น่ะ
มันบานแล้วเนี่ย
มันอยู่ในหญ้านะพี่ ถ้ามันอยู่ในหญ้ามันจะมองไม่เห็น
สนุกมากเลย เก็บเห็ด
เรามากันสองคนนะคะ ไม่มีใครแย่งค่ะ มาสองคนไม่มีใครแย่งกิน